สบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนเนาะบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวมื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวเตย มื้อนี้บ่าวเตยพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะค่ายทหารเก่า ที่อยู่ตั้งอยู่เมืองสิงห์เนาะเป็นค่ายทหารตั้งแต่สมัยสงครามพุ่นล่ะสมัยสงครามฝรั่งพุ่นนี่เนาะอันนี้จะเป็นค่ายทหารเก่าแต่สมัยสงครามพุ่นเอ้อที่ยังหลงเหลือไว้อยู่เมืองสิงห์นี่แต่ว่าตามเดือนนี้แม่นประชาชนจะมาปลูกเอ่อปลูกผักใส่เนาะนี่ทุกคน นี่เนาะจะเป็นป้อม แต่ก่อนมันจะเป็นป้อมมาป้อมทหารฝรั่งเขาอันอยู่อะนี่นี่เนาะมันน่าจะเป็นป้อม เขาย่ามเนี่ยบ่เนี่ยแล้วบ่อนนี้นี่บ่อนนี้นี่มันจะเป็นอันบ่อนเฮือนเก่าของฝรั่ง แต่ว่ามันปีเพมันล่มมาเอง เพราะว่ามันอายุอายุมันโดน แล้วก็ตอนนี้มันปีเพปรักหักพังไปหมดละยังเหลือแต่ก้อนหินเนี่ยดินจียังหลงเหลือไว้อยู่ เอาทุกคนไปบ่เตยพาไปเบิ่งอย่าลืมเนาะทุกคนที่เข้ามาชมช่องบ่าวเตยข้าวซอยเมืองสิงห์แล้ว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อกดติดตามเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเตยนะนี่สวนผักประชาชนเขามาปลูกอยู่บ้าน เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเนาะประชาชนเขาเจ้าจะมาปลูกผักหยังแถวนี้ถ้าหากว่าบ่มาปลูกผักใส่แล้วก็มันจะเป็นรกร้าง แต่ว่าเรามาปลูกผักไว้เพื่อบูรณะรักษาแถวนี้สุดยอดเลยผักคามงาม เป็นแต่ผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยนี่สุดยอดสุดยอดนี่เนาะโอ้งาม มันจะเป็นสีแจ๊เลยทุกคน สีด่านเลย เสมอจับสากเสมอไว้เลย เขาจะก่อโดยดินจีสองชั้นเนาะกำแพงนี่หัวกำแพงหัวจะก่อดินจีโดยสองชั้นโอ้ นี่เนาะทุกคนบ่อนนี้มันจะเป็นบ่อน จะเป็นอันบ่อน้ำน้ำสร้างที่ฝรั่งขุดตั้งแต่สมัยสงคราม สมัยฝรั่งปกครองลาว นี่เนาะจะเป็นน้ำบ่อ หรือว่าน้ำสร้าง เอาบ่าวเตยพาไปเบิ่งสโมสรใหญ่เลยไปเนาะจะเป็นสโมสรใหญ่ จะเป็นสโมสรใหญ่ในการ ประชุมหรือว่าเฮ็ดเวียกหยังต่างๆเนาะของทหาร ฝรั่งแต่สมัยสงครามพุ่นเนาะ นี่ นี่เนาะจะเป็นห้องไว้ ห้องแบบนี้ จะเป็นห้องห้องไว้ แต่ก่อนค่ายทหารนี่แม่น ทหารเมืองสิงห์จะมา อยู่นี่เนาะจะเป็นค่าย หลังจากปลดปล่อยแล้วค่ายทหารฝรั่งนี่ เป็นบ่อน ทหารเมืองสิงห์มาอยู่แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้า ทหารเมืองสิงห์ได้ย้ายไปอยู่เขตนอกเขตทางบ้านหนองบัวพุ่นล่ะ นี่ แล้วก็วันนี้จะปล่อยป้าลางไว้แล้วก็จะเป็น ของการแถลงข่าววัฒนธรรมเนาะที่ เป็นผู้รับผิดชอบนะเบิ่ง นี่ป้ายยังมีไว้อยู่ของการ สื่อเวกการเมือง <laughs> เอาบ่าวเตยพาไปเบิ่งคุก คุกทหารฝรั่งแต่สมัยสงครามมันมันเป็นแนวใดแน่ บ่าวเตยพาไปเบิ่งไหม จะเป็นคุกของทหารฝรั่งเนาะแต่ก่อน ที่ยังหลงเหลือไว้ <laughs> บ่าวเตยบ่กล้าเข้าไปในนะ มันจะมีสองห้อง คุกนะ บ่กล้าเข้าไป อืมนี่ <laughs> เนาะทางในนะ บ่าวเตยบ่กล้าเข้าไป <laughs> นี่เนาะคือค่ายทหารฝรั่งแต่สมัยสงคราม ที่ยังหลงเหลือไว้เนาะ เป็นห้องห้องการพละเก่า นี่ บ่อนนี้จะเป็นสโมสร <laughs> จะเป็นสโมสรตั้งแต่ ห้องใหญ่ เขาเจ้าจะใช้ เขาเจ้าจะเฮ็ดบ่อนการ ประชุมหรือว่าเว้าเรื่องเวียกงานหยังต่างๆอยู่บ่อนนี้ นี่เนาะสโมสรใหญ่เขาเจ้า นี่ แต่พาเลาะไปนะ ยังมี นี่ยังมีแบบว่ารู รูลูกปืนรูกระสุนหยังนี่อยู่หลาย ตั้งแต่ก่อนเนาะเพิ่นต่อสู้ปลดปล่อยชาติ บ่แม่นธรรมดา นี่เนาะแล้วบ่อนนี้มันจะเป็นบ่อน เก็บเครื่อง สางเก็บเครื่องเก็บ อาวุธปืนหยังนี่ อืม นี่เนาะ บ่อนนั้นก็จะเป็นป้อมอีกป้อมหนึ่งป้อมใหญ่ เพราะว่ามันจะมีสองป้อมเนาะป้อมนี้ กับป้อมนั้นเนาะมันมีสองป้อมป้อมใหญ่ ที่เขาเจ้ายามหยัง มันมีสองป้อมเลย หนึ่งสองสองบ่อน แล้วบ่อนนี้จะเป็นเรือนนอนของ พนักงานหรือว่าไอ้น้องทหาร นี่เนาะ จะเป็นเฮือนนอนบ่อนอ้ายน้องทหารหยังนอนพักหยังเนี่ย แต่ก่อนมันจะมีเฮือนหลังใหญ่ๆหนึ่งอยู่บนนั้น บ่อนเฮือนครัวเขาเจ้านั่นแหละ แต่ว่ามันเป่เพลงมาหมดแล้ว เนื่องจากว่าอายุมันอายุกาลนานโดนแล้วก็วัตถุอิหยังมันบ่ได้มาตรฐานมันได้หักปลักหักพังลงมาเลยอยู่เบิ่งให้นี่เนาะ แถวฝาน่ะจะเป็นรูเป็นรูน่าจะเป็นกระสุนลูกปืนบ่น่าจะเป็นรูลูกปืนน่ะนี่เนาะค่ายทหารเก่าค่ายทหารเก่าฝรั่งตั้งแต่สมัยฝรั่งปกครองลาวเลยเนาะนี่ที่ยังหลงเหลือไว้อยู่ให้คนรุ่นหลังได้เห็นอยู่นี่เนาะก่อนจะได้ปลดปล่อยประเทศชาติมันบ่แม่นธรรมดาแต่ว่าน่าจะเป็นเฮือนของฝรั่งนี่บ่าวเตยเก็บภาพบรรยากาศงามๆให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งบ่ว่าคนลาวคนไทยหรือว่าคนต่างประเทศนะหากว่าได้เห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเตยนี่ก็คือค่ายทหารเก่าอยู่เมืองสิงห์นะงามๆเลยถ่ายสามร้อยหกสิบองศาให้เบิ่งเออเอาเนาะ เอฟ ซี ทุกคนสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้หากว่าพอได้มากก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ว่าเพื่อเป็นกำลังใจช่องบ่าวเตยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย